ระบบการทำงานทางอ้อม ต่อจากถังลมไปที่ชุดควบคุมคุณภาพลมอัด และต่อออกมาที่แมนิโฟลด์ และต่อไปยังที่วาล์ว สามทับสอง ทำงานด้วยมือกด อีกตัวหนึ่งก็ต่อไปที่วาล์ว สามทับสอง ทำงานด้วยลม และต่อจากวาล์ว สามทับสอง ทำงานด้วยมือกด ไปยังวาล์ว สามทับสอง ทำงานด้วยลม และต่อจากวาล์ว สามทับสอง ทำงานด้วยลมไปยังกระบอกสูบ
วงจรควบคุมกระบอกสูบทางเดียวโดยทางอ้อม ปั๊มลมทำหน้าที่ผลิตแรงดันลมเข้าสู่ระบบ ชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัดทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกและเติมน้ำมันเข้าสู่ระบบ ตัวนี้แมนิโฟลด์ วาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้มือกด วาล์วสามทับสองทำงานด้วยลม กระบอกสูบทำงานทางเดียว
การต่อวงจรควบคุมกระบอกสูบทางเดียวโดยทางอ้อม ตอนแรก ต่อจากปั๊มลมไปที่ชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัด และให้ต่อจากชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัด ไปที่แมนิโฟลด์ ให้ต่อจากแมนิโฟลด์ไปที่วาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้ลม และให้ต่อจากแมนิโฟลด์ไปที่วาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้มือกด ให้ต่อจากวาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้มือกด ไปที่วาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้ลม เสร็จแล้วให้ต่อจากวาล์วทำงานวาล์วทำวาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้ลม ไปที่กระบอกสูบทางเดียว เสร็จแล้วให้เปิดโรงละคร แล้วกดเช็ค จากนั้นปรับแรงลมให้เป็นหก แล้วลองทำงานดู ขอบคุณครับ
ปั๊มลม ปั๊มลมต่อเข้าชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัด ชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัดต่อเข้าแมนิโฟลด์ครับ ชุดแมนิโฟลด์ต่อเข้าวาล์วสามทับสองทำงานด้วยลม แมนิโฟลด์ต่อเข้าสามทับสองทำงานด้วยมือกดครับ วาล์วสามทับสองทำงานด้วยมือกด ต่อเข้าวาล์วสามทับสองทำงานด้วยลมครับ วาล์วสามทับสองต่อเข้า กระบอกลมอัดครับ จากนั้นเช็คครับ แรงลมหกครับ ขอบคุณครับ
ลากสายจากถังลมมาที่ชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัด ลากสายจากคุณภาพลมอัดมาที่เมนิโฟล ต่อสายจากเมนิโฟลมาที่วาล์วสามทับสองทำงาน โดยใช้มือกด หลังจากนั้นลาก ลากสายจากเมนิโฟลมาที่วาล์วทำงานโดยใช้ทำงานด้วยลม ลากสายจากวาล์วสามทับสองทำงาน โดยใช้มือกดมาที่วาล์วสามทับสองทำงานด้วยลม ลากสายจากวาล์วสามทับสองทำงานด้วยลมมาที่ กระบอกสูบที่ทำงานทางเดียว ทำการกดปุ่มสีแดงเพื่อเช็ค ถ้าถูกต้องจะขึ้นเป็นสีเขียว ทำการเลือกแรงละแรงดันลม กดใช้
ปั๊มลม ต่อไปที่ ชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัด ชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัด ต่อไปที่เมดิโฟล เมดิโฟลต่อไปที่ วาล์วสามทับสองทำงานด้วยลม เมดิโฟลต่อไปที่วาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้มือกดหมายเลขหนึ่ง วาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้มือกดหมายเลขสองต่อไปที่ วาล์วสามทับสองทำงานด้วยลม วาล์วสามทับสองทำงานด้วยลมต่อไปที่กระบอกสูบทำงานทางเดียว จากนั้นเช็ค ปรับแรงดันลมไปที่หกบาร์ กดปุ่มสีเขียวตรงวาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้มือกด
วันนี้ผมจะมาอธิบายระบบกระบอกสูบทางอ้อมนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีถังลม แล้วก็ชุดปรับปรุงคุณภาพลม manifold วาล์วสามทับสองขึ้นที่ด้วยสปริงวาล์วสามทับสองทำงานโดยระบบลมนะครับ แล้วก็กระบอกสูบทางเดียวนะครับทำงานทางเดียว การต่อนะครับต่อจากถังลม ไปยังชุดปรับปรุงคุณภาพลมต่อจากชุดปรับปรุงคุณภาพลมนะครับ มาที่ manifold จุดที่หนึ่งนะครับ ต่อจาก manifold ไปยังวาล์วสามทับสองนะครับ นี่ครับผม แล้วก็ต่อจาก manifold ไปยังวาล์วสามทับสองทำงานโดยระบบทางอ้อมนะครับ ต่อจากเอ่อวาล์วสามทับสองทำงานโดยระบบสปริงนะครับ แล้วต่อขึ้นมากับวาล์วสามทับสองทำงานด้วยระบบลมนะครับ แล้วต่อจากวาล์วสามทับสองทำงานด้วยระบบลมนะครับ ไปยังกระบอกสูบนะครับแล้วเราไปดูกันครับครับ เราก็กดปุ่มสีแดงนะครับ แล้วเราก็มาทดสอบกันครับผม เอาหนึ่งเอาสองก่อนนะครับ สี่นะครับ ต่อมาเป็นหกนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
กดที่ปั๊มลมทำหน้าที่ผลิตแรงดันลม ไปที่ชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัด ทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกและ เติมน้ำมันเข้าสู่ระบบ และกดที่ชุดปรับปรุงคุณภาพ ลมอัดไปที่แมนิโฟลด์ และกด ที่แมนิโฟลด์ไปที่วาล์วสามทับสองทำ โดย ใช้มือกด และกดแมนิโฟลด์ไปที่วาล์วสามทับสอง ด้วยลม และกดวาล์วสามทับสองทำงานโดย มือกดไปที่วาล์วสามทับสอง ทำงานด้วยลมและกด สามทับสอง ทำงานด้วยลมไปที่กระบอกสูบทำงานทางเดียว
การทำงานของกระบอกสูบทางเดียว ต่อจากปั๊มลมไปที่ตัวปรับคุณภาพ ลมอัด ต่อจาก ตัวปรับคุณภาพลมอัดไปที่แมนิโฟลด์ ต่อจาก แมนิโฟลด์รูบน ขวา ไปที่วาล์วสามทับสองทำงานด้วยลม ต่อจากแมนิโฟลด์ รูล่างขวาไปที่วาล์วสามทับสอง ต่อจากวาล์วสามทับสองไปที่วาล์วสามทับสองทำงานด้วยลม ต่อจากวาล์วสามทับสองทำงานด้วยลมไปที่ กระบอกสูบทางเดียว แล้วลอง ปรับบาร์ แล้วไปปรับบาร์แล้วลองกดเช็คว่าระบบ สามารถทำงานได้หรือไม่
การต่อระบบโดยทางอ้อมครับ ต่อจากที่ถังลมไปที่ชุดปรับปรุงคุณภาพลม แล้วต่อจากที่ชุดคุณภาพลมมาที่เมนิโฟล แล้วต่อที่เมนิโฟลไปที่วาล์วสามทับสองวาล์วสามทับสองโดยลมด้วยลมผ่าน แล้วต่อเมนิโฟลไปที่วาล์วสามทับสองแบบกด แล้วต่อวาล์วสามทับสองแบบกดไปที่ตัวผ่านลม แล้วต่อจากวาล์วสามทับสองด้วยด้วยลมไปที่กระบอกสูบ หลังจากนั้นกดเช็ค ปรับแรงดันลมไปที่หก แล้วกดทำงาน ขอบคุณครับ
ต่อจากถังลมไปที่ชุดควบคุมคุณภาพลมอัด และต่อออกมาที่แมนิโฟลด์ ต่อออกจากแมนิโฟลด์ไปยังที่วาล์วสามทับสองทำงานด้วยมือกด และต่อไปวาล์วสามทับสองทำงานด้วยลม จากนั้นต่อจากวาล์วสามทับสองทำงานด้วยมือกดไปยังวาล์วสามทับสองทำงานด้วยลม และต่อจากวาล์วสามทับสองทำงานด้วยลมไปยังชุดกระบอกสูบ
ปั๊มลมทำหน้าที่ผลิตแรงดันลมเข้าสู่ระบบ ต่อไปที่ชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัด ชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัดทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกและปรับแรงดันและเติมน้ำมันเข้าสู่ระบบ ต่อไปที่แมนิโฟลด์ แมนิโฟลด์ต่อไปที่วาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้มือกด และแมนิโฟลด์ต่อไปที่วาล์วสามทับสองทำงานโดยลม และต่อจากวาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้มือกดไปที่วาล์วสามทับสองทำงานโดยลม และต่อจากวาล์วสามทับสองทำงานโดยลมไปที่กระบอกสูบทางเดียว และกดปุ่มเช็คสีแดง กดปุ่มสีเขียวหมายเลขหกด้านบน และมากดปุ่มสีเขียวสี่เหลี่ยมด้านล่าง เช็คว่าวาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้มือกดทำงานได้ไหม และมากดปุ่มสีฟ้าด้านบน มากดที่ปุ่มสีเขียวสี่เหลี่ยมด้านล่าง เช็คว่าวาล์วสามทับสองทำงานโดยลมทำงานได้ปกติหรือเปล่า
ระบบการทำงานทางอ้อม ปั๊มลม ต่อเข้าสู่ชุดคุณภาพลมอัด ชุดปรับคุณภาพลมอัด ต่อเข้าสู่เมนิโฟลด์ คลิกเมนิโฟลด์ต่อเข้าวาล์วสามทับสองทำงานด้วยลม เมนิโฟลด์ต่อไปที่วาล์วสามทับสองโดยการใช้มือกดหมายเลขหนึ่ง วาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้มือกดหมายเลขสองต่อไปที่วาล์วสามทับสองทำงานด้วยด้วยลม วาล์วสามทับสองทำงานด้วยลมต่อไปที่กระบอกสูบทำงานทางเดียว จากนั้นกดเช็ค ปรับแรงดันลมไปที่หมายเลขหก กดปุ่มสีเขียว ตรงวาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้มือกด
นำปั๊มลมไปต่อกับชุดปรับปรุงลมนะครับ จากนั้นนำชุดปรับปรุงลมไปต่อกับเมนิโฟลนะครับ จากนั้นนำเมนิโฟลปุ่มที่สี่นะครับ ไปต่อกับวาล์วสามทับสองใช้ลมนะครับ จากนั้นนำเมนิโฟลปุ่มสุดท้ายไปต่อกับวาล์วสามทับสองใช้นิ้วกดนะครับ จากนั้นนำวาล์วสามทับสองไปต่อกับวาล์วสามทับสองที่ใช้ลมนะครับ จากนั้นนำวาล์วสามทับสองใช้ลมไปต่อกับกระบอกสูบนะครับ เสร็จแล้วกดเช็คนะครับ แต่ผมกดไม่ได้ครับ เพราะผมใช้ ไอ โอ เอส นะครับ เป็นมันมีปัญหา จากนั้นไปเลือกแรงดันลมซ้ายบนสุดนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วให้ไปกดปุ่มสีเขียวที่วาล์วสามทับสองโดยใช้นิ้วกดนะครับ แล้วกระบอกสูบจะทำงานครับ
ต่อจากถังลมไปที่ชุดปรับคุณภาพลมอัด ชุดปรับคุณภาพลมอัดต่อไปที่เมนิโฟลด์ เมนิโฟลด์ต่อไปที่วาล์วสามทับสองทำงานด้วยลม เมนิโฟลด์ ต่อไปที่วาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้มือกดหมายเลขหนึ่ง วาล์วสามทับสองทำงานโดยใช้มือกดหมายเลข สองต่อไปที่วาล์วสามทับสองทำงานด้วยลม วาล์วสามทับสองทำงานด้วยลมต่อไปที่กระบอกสูบทำงานทางเดียว จากนั้นกดเช็ค กดปรับแรงดันลมหมายเลขหก จากนั้นกดปุ่มสีเขียวทำงาน ขอบคุณครับ